เด็ดไม่ได้จริงๆเนาะอันนี้เก่านะแต่ผมก็ไม่รู้จะซื้อคุณนายยังไง
ไม่ได้ อ๋อแล้วแต่ให้
ได้ครับเนาะเดี๋ยวผมดูดีกว่า
ไม่ได้ก็ซื้อไม่ได้
ใช่เนาะไม่ต้องไปซีเรียสหรอก
ใช่
เนาะเดี๋ยวอันไหนได้ผมผมอยากซื้ออยู่แล้วอ่ะเนาะ
ผมจะได้ ผมจะได้กลับเข้าไป
ผมเอง
ไม่ติด
ผมเองเราเราดูจากเนื้องานอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ชอบหรอกคือพระชอบหมดนั่นแหละเนาะถ้าไม่ชอบอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก
ไม่ชอบ
<laughs> อยู่ไม่ได้ขนาดนี้เราชอบอยู่แล้ว ไม่มีพระเก๊ผมก็อยู่ไม่ได้นะ
ใช่
มีพระไม่ใช่นี่นะชีวิตผมถึงอยู่ได้ผมจะไปเกลียดพระไม่แท้ไม่ได้ ผมอะ ถ้าไม่รักจะไปอยู่ยังไงอะส่องทุกวันส่องทั้งวัน ส่องเยอะกว่าหน้าเมียอีก
อืม ก็ แต่ถ้าทางฝั่งไทยเป็นหอยทวาร อันนี้เป็นเปลือกหอยข้างในเป็นฟันเฟือง
อืม อ๋อ ครับ
จะเป็นฟันเฟือง
อ๋อ
อย่างนี้หักได้
เอ้ยไปหาทำไมอ่ะไม่ต้องหาหรอก
จะได้โชว์สินค้าไง
โอ้ไม่ต้องหรอกไม่ต้องช่วยหรอกไปหาทำไมอ่ะสิ่งของ คุณนะเอาคุณนะ
ใส่มาเลยครับ
เอาแล้วมันต้องเท่าไหร่อ่ะ
แพ้ชนะวัดกันที่ใจใส่มาเลย
ไอ้เหี้ย
เอาอย่างนี้แหละ
แบบ
ไม่สนใจครับไม่สนใจ
ต้อง ไม่รอ
ไม่ได้ซีเรียส
ครับ แล้วมันจะประเมินยังไงอ่ะ เอาเอาสักแบบสองพันอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ไม่มีปัญหาครับคำไหนครับ
เอาเอาเอามามามา สักหน่อยสักหน่อย คุณนะ
โอ้ยขอบคุณครับไม่ตกรถแล้วบ๊ายบาย
อันอันอันนี้คือประคำใช่ไหมสร้อยใช่ไหม
มันขับ
ให้ ใส่เลยไหม
ครับเดี๋ยวผมกลับ มันจะบาดคอหน่อยฮะระวังนะฮะอันนี้มันเป็นฟอสซิลประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ปี
เหรอ
ใช่มันไม่มีในมันไม่มีในนั้นคือมันไม่มีใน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 เน็ตใน
เหรอ
Google อะไรนะครับเนื่องจากมันไม่มีตัวอย่างขาย
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
เมื่อกี้ผมไปขุดของชัยวรมันมา
เอาชื่อ
โอเคครับเดี๋ยวผมมาใหม่อีกห้าร้อยองค์ครับไปแล้วครับ
ไปครับ คุณนะผมขอดูนะผมขอดูนะ
ครับ จุ๊บจุ๊บ บายไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับหลวงตาครับผมได้ค่ารถแล้วครับ
เอามาให้พี่ๆเขาเห็นจังจังจังเลยเห็นเนาะเห็นเรื่องจุ๊บๆเลยเหรอ